ระเบิดยังไง คือ เวลาที่เรา เห็นรถทรงเนี้ย ถ้าพี่ไปตามดู refer ต่างๆเงี้ย มันก็จะเป็นออกแนวเงาเงาย้อนยุคอะไรเงี้ย แล้วผมเคยไปทดลองขี่อ่ะ เฮ้ยทำไมขี่แล้วมันแบบ เราจะเทแม่งก็ไม่ได้มันจำอะไรก็ไม่ได้ ไม่มันว่ะ
มันผู้ดีไปเหรอ
มันไม่ใช่ผู้ดีพี่ คือ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกผู้ดีหรือเปล่าอ่ะ แต่สำหรับผมมันเรียกว่า มันไม่สนุก ผมอยากเป็นรถที่แบบว่ากระแทกคันเร่งแล้วปั้ม แล้วขี่ออกไปอ่ะ แล้วเราก็แบบ ซิ่งได้อ่ะ เทโค้ง เนี่ยคำนิยามความมันของผม ย้อนกลับไปในปีที่ Interceptor เข้ามาในล็อตแรกของประเทศไทย ตอนนั้นเนี่ย ต่างคนต่างรับรถแล้วก็แต่งไปในแนวทางของตัวเอง ก็มีสำนักนู้นสำนักนี้แต่งโชว์อย่างนี้กันบ้าง แล้วตัวผมเองเนี่ยที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบแต่งแล้วให้สำนักเขาแต่งขึ้นมาใช่ไหมพี่พอแต่งตามใจเราเสร็จปุ๊บคนเราแต่งรถก็ต้องมีการอวด พออวดรถออกไปเนี่ยทรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าคนติดตาม follow เราเยอะ แล้วประกอบกับตัวผมเองอะ่ะพอคนเริ่ม inbox เข้ามาถาม เริ่มตอบไม่ไหว <laughs> ก็ต้องมีการทำคลิป เราก็สนุกไปกับการทำคลิป คือเราให้ความรู้กับคนว่าเนี่ยเราเริ่มต้น ทำล้อยังไง เราทำไอ้นู่นไอ้นี่นั่นยังไงกลายเป็น FC มา ทีเนี้ยพอคนมองเข้ามาไอ้รถทรงเนี้ย อ๋อแม่งคือทรงพี่ท็อป อย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ครับพี่ ผมซื้อขายมีรถในครอบครองเยอะมาก แต่รถคันนี้ผมไม่เคยคิดขาย ก็ขนาดไหนพี่ก็คิดเอา ล่าสุดมีนักธุรกิจชาวปาจีนท่านหนึ่งมาขอซื้อ Daddy Shark ผมเรียกเล่นๆ600,000เขาบอกเอา เอาเฮียอะไรสัตว์กูไม่ขายไอ้เฮียรถมันแพงไอ้เฮียมึงแพงขนาดนี้มึงยังบอกเอามึงใช้อะไรคิดวะ ผมก็เลยสร้างให้เขาคันหนึ่งครับพี่ก็เลยสร้างให้เขาคันหนึ่ง
อ่า ครับอ่า ครับ
ครับพี่
ครับทุกคนวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ Apollo Garage and Custom นะครับอยู่กับพี่ท็อปพี่ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ท็อปแนะนำตัวกับเพื่อนๆนิดนึง
ผมชื่อธนวัฒน์สิงห์สกลหรือว่าชื่อเล่นชื่อท็อปครับผมเจ้าสำนักผู้นำอพอลโลครับ
ครับผม พี่ท็อปครับวันนี้เอาตัวโชว์อีกคันหนึ่งในร้าน Apollo มาให้เพื่อนๆได้ดู
ครับครับพี่ ครับพี่
คันนี้เป็นรุ่นอะไรครับคุณท็อป
เป็นRoyal Enfield Interceptor 650 ครับพี่
ครับผมคันนี้เป็นรถลูกค้าหรือรถคุณท็อปเองเลย
อันนี้เป็นรถส่วนตัวผมเลยครับ
ครับผม
ครับผม
คันนี้ออกมาถอยออกจากห้างเมื่อตอนที่
จะบอกว่าคันนี้เป็น100คันแรกในประเทศครับพี่
ครับ
run number อยู่ ยังนี่คือ100คันแรกในประเทศอยู่นะครับ
ครับผมคือเมื่อครั้งที่ Royal Enfield รถเข้ามาปุ๊บครั้งนั้นตัดสินใจเลยว่าจะต้องถอยไอ้นี่ออกมา
ใช่ครับพี่
ครับผมแล้วเวลานั้นที่เอาออกมาตั้งใจเลยไหมว่าจะขี่เดิมหรือจะต้อง custom มัน
อ่า เกริ่น story ก่อน
ครับผม
เมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นสำนัก custom
อ่า
ผมเป็น user ที่ชื่นชอบการขับขี่
ครับ ครับ
ครับพี่ก็ได้คันนี้มาก็แต่งตามตัวเองอะ
อ่า
เราอาจจะมี taste ในการแต่งรถ เราแค่ไปหา partner คนที่ทำตามความรู้สึกเราอะ
ครับ
ให้มันออกมาให้ได้
อืม
แล้วผลปรากฏว่ามันก็ได้แต่มันได้ไม่ดั่งใจเรา
อืม ครับ
ทำมันซะเองเลย
อ่าก็คือออกมาปุ๊บตอนนั้นยังไม่ได้เปิดสำนักแต่งเป็นทางการหรอก
<laughs> ใช่พี่
แต่อยากจะต้องมันจะต้องแต่งอะเราขี่เรือไม่ได้
ยอมเดินดีกว่าเออยอมขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่า
ครับผมในการ custom มันครั้งแรกตอนนั้นที่ยังต้องพึ่งพาสำนักอื่นก่อน
ครับพี่
ตอนนั้นวางปลายทางไว้ยังไงครับ
อ่าตอนนั้นผมอยากให้รถมันซิ่งซิ่ง
อืม
คือจริงๆผมเป็นคนเสพเรื่องของ performance โดยส่วนตัวนะครับ
อืม ฮะ
ชอบการขี่ที่มันแบบโลดโผนมันสนุกกับการที่เราได้สู้กับโมเมนตัมอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า อ่า
รถคลาสสิกขี่แบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ผมก็จะมีเพื่อนคู่เขาเรียกว่าเพื่อนชอบคุยโจ๊กๆเป็นแอดมินช่อง o s d i p u s 609ครับจะอยู่ทางภาคเหนือ
ครับ
ซึ่งถ้าคนขี่รถกันเนี่ย จะเข้าใจแล้วว่า character ของคนขี่รถทางเหนือกับคนขี่รถภาคกลางอย่างเราจะคน character
อ่า
ของเราอ่ะมันมหาลัยทางตรง
อ่าครับ
ผมขออนุญาตนะอาจจะอนุบาลทางโค้ง <laughs> แต่คนที่นู่นอ่ะมหาลัยทางโค้ง
อ่าอ่า อ่า ครับ
อนุบาลทางตรง
อ่า
ทางตรงอ่ะมึงมาเถอะ
อ่าคือด้วยภูมิประเทศเราไม่เหมือนกันทางเหนือเขาโค้งเยอะอะไรต่าง
<laughs> ใช่ทีนี้ เราคุยกันทีนี้สำนักแต่งต่างๆเนี่ยก็จะเน้นไปทางทรง ทรงสวยขี่จุยๆเท่ๆ
ๆฮะ
แต่เรามัน performance อะเราก็อยากจะแต่งรถให้มันออกมาแล้วแบบสวยด้วยแล้วต้องแบบ
ฮะ
performance สูงๆนะพี่
อ่า ซึ่งต้นตอของเขาเนี่ยตัว Interceptor เนี่ยเขาเป็นรถทรงแบบออกค่อนข้างคลาสสิกนะ
ใช่ครับพี่
ครับแล้วคุณต้องการใส่ความสปอร์ตเข้าไปว่างั้น
ใช่ครับพี่ที่มองเข้าไปแล้วมันดูเป็นรถสมัยใหม่อ่ะ
อ่า
เป็นรถที่แบบนี่2020แล้วนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่พี่ก็เป็นโจทย์ที่ เราก็หา inspire จากทางต่างประเทศซะส่วนใหญ่
อืม
พอดู inspire ในประเทศเราก็ยังไม่มีสำนักไหนที่มันตรงโจทย์เรา
อืม
คือสำนักที่ custom ทรงแล้วก็ performance เนี่ยมันมีค่อนข้าง น้อย ใช้คำว่าค่อนข้างน้อยดีกว่าแต่อพอลโลเนี่ย
ครับ
คือหนึ่งในนั้นแล้วนะ
อ่า
ที่คุณมาได้ทั้งทรงได้ทั้งความสุดเลยนะ
อืมอืมอืม
ครับอยู่ที่ว่าอยากได้แบบไหน
ครับงั้นกลับไปที่ภาพแรกที่เราทำก่อนผสมผสานความคลาสสิกกับสปอร์ตที่บอกว่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ครับพี่
part แรกตอนนั้นทำอะไรไปบ้างครับ
part แรกตอนนั้นเป็นทรงตัดท้าย
อืม
ศัพท์ที่ทุกคนเรียกเหมือนกันเลยท้ายสั้น
ฮะ
ก็คือช่วง frame หลังเนี่ยครับพี่
ครับ
ตัดท้ายทรงบังโคลน
อืม
มีทรงท่อมาละ
อ่า
มีทรง ทรงล้ออะไรอย่างเงี้ย มาละ
ครับ
ใช่พี่
แต่ว่ามันไม่จบไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจ
ครับมาถึง step ต่อมาเป็นภาพนี้เลยไหมฮะหลังจากนั้น
ครับพี่ ยังไม่ใช่ครับพี่
อ่า
ตอนนั้นเราผมชอบแฮนด์ต่ำๆยังอายุยังน้อยก้มได้ครับพี่
อ่า อ่า
ทรงซิ่งๆ
อ่า
ครับพี่แฮนด์ก็จะเป็น handlebar ต่ำมองรถมองมาแล้วนี่คือรถแบบ
ครับ
modern modern อะไรอย่างเงี้ยให้พี่นึกภาพเหมือนช่วงยุคหนึ่งที่
อ่า
ER6N กำลังดังนะ
อ่า
รถทรง naked
ครับครับ
modern จ๋าๆเราก็อยากให้รถคลาสสิกอ่ะมันมี
อ่าอ่า
character กลิ่นอายของ modern เข้ามานะพี่ก็เลยจับเปลี่ยน
อ่า
detail ซะเยอะเลย
ครับ
ครับพี่มีการเติมพวกไอ้อะไรนะ คาร์บอน
อ่า
Kevlar เข้ามา
อ่า
อย่างเงี้ยพี่ให้มันดูทันสมัย
ครับ ครับแต่แล้วก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจจนจะต้องปรับอีก
ก็ อ๋อถ้าเดี๋ยวก่อนผมจะเกริ่นว่า
อ่า
Daddy Shark ที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ย
อ่า ครับ
มันคือเวอร์ชั่นที่2แล้วนะ
อ่า
มันมีเวอร์ชั่นแรกเดี๋ยวผมส่งภาพมี
เราเดี๋ยวเราภาพมาดูกันอ่า
ภาพมาดูมีเวอร์ชั่นแรกจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมหรอกแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรถ
อ่า
custom อ่ะมันเติมนิดเติมหน่อยปรับนิดปรับหน่อยอ่ะทรงมันก็เปลี่ยน
ครับ
มันทำให้รถมันดูไม่เบื่อ
อืมอืมครับ
ใช่ก็เลยทำมาเป็นเนี่ยครับพี่คอลเลคชันที่2
ครับ
ครับ
ไอเวอร์ชันนี้ตอนนี้เขาชื่อฉายาเขาชื่ออะไรนะครับเจ้าคันนี้
ตอนนี้เป็น King Daddy Shark ครับพี่
ครับผม
ครับพี่
จุดเด่นของคันนี้สไตล์ก่อน
สไตล์เป็นสไตล์ผมมองว่ามันเราทำให้มันดูโอ
อืม
มากกว่าเก่า
ครับ
ตอนแรกอะที่มันดู modern มากๆจ๋าๆเลยซิ่งๆนี้เราปรับ character ให้เรา อายุเราเริ่มมากขึ้นผมรู้สึกว่าอยากให้รถเนี้ยมันมี character เข้ากับเรามากขึ้น
อืม
เราก็เลยปรับทั้งท่านั่ง
ครับ
ปรับทรงสไตล์ให้มันดูใช้คำว่าสูงวัยได้ป่าวะพี่
อืม ครับ <laughs> ยังยังยังอ่า
<laughs> เกรงใจคนดูเกรงใจพี่ปอน
เราเรียกว่าโตขึ้นเราโตขึ้นอ่าอ่า
เราโตขึ้นเราก็อยากให้รถมันโตไปตามเราอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็จริงๆแล้วผมแค่ก็มีการวางแผนเกี่ยวกับการตลาดของการขับเคลื่อนวงการก็คือว่า
ครับผมฮะ
FC ที่มาจากเราตั้งแต่ตอนแรกทุกคนก็มาไปด้วยกันแล้วก็มีการเติบโตผมรู้สึกว่าไอ้ทรงซิ่งเนี้ยมันก็ ให้สู่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆอายุช่วงเลนอายุแล้วก็คนที่เติบโตไปพร้อมเราเนี่ย ก็ยังที่ยังขับขี่อยู่ก็อยากให้เขาสนุกไปพร้อมกับเรา
อืม
ก็ปรับแต่งรถให้ทรงเนี้ย
อ่า
ไปด้วย
ครับ
ก็ตอนนี้เทรนทรงนี้ ก็มาแล้วเรา custom รถทรงนี้ออกไปหลายคันแล้วด้วย
อืม ครับ
ครับพี่แล้วก็ผลตอบรับก็ค่อนข้างดี
อ่า
ครับพี่
จุดเด่นของคันนี้สิ่งที่ทำให้มันเปลี่ยนไปในความดูเก่าดูอะไรมันเกิดจากตรงไหนฮะ
มันเกิดจากตรงไหนเหรอผมว่าน่าจะเป็นส่วนของไฟหน้ากับบังโคลนที่แค่สองอย่างเนี้ย
ครับ อืม
ภาพรถเปลี่ยนไปเลย
อืม
ต่อมาก็เติมด้วยแฮนด์
ครับผมอย่างตัวไฟหน้า
ครับพี่ ครับพี่
ไฟหน้าเราไม่ได้ใช้ไฟเดิมละ
ไม่ได้ใช้ไฟเดิม
ตัวนี้เราเลือกใช้ไฟ
เป็นไฟขนาดเล็กลง 5.75 มันคือแนวแต่งของรถ
ครับ
Fat Track ยุคก่อน
ครับ
เนี่ยพี่เขาจะเป็นโคมหน้าเล็กๆ อย่างเงี้ยครับพี่แปะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับอ่า
แต่เราก็สร้างกิมมิค
อ่า
ด้วยหน้ากากตัวนี้เขาอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากบอกเพื่อนๆนะ King Daddy Shark อ่ะ ผมตั้งชื่อตาม FC นะ
อ่า
จริงๆเนี่ยไม่ใช่มงกุฎนะ
อ่า
นี่คือตีศูนย์ของโพไซดอนนะ
อ่า
กูไม่ได้ไปโพไซดอนนะเพื่อนๆ แต่พวกมึงชอบยัดเยียดให้กูไป <laughs> กูไม่ได้ไป มันคือตีศูนย์ผมดูตีศูนย์
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็คุยกับช่างว่า เฮ้ย อยากได้ตีศูนย์โพไซดอนว่ะทำยังไงกันดีวะ
อ่า
โหพี่แหลมเฟี้ยวเลย
เออ
ก็เลยนั่งวาดกระดาษกันกับช่างคู่ใจผมนั่งวาดแล้วก็ตีกันชงเชงจนได้มาเป็นเนี่ยครับ
ฮะ ฮะ อ่า
แล้วทีนี้คนมองมาเอ้ยมงกุฎมงกุฎ Daddy Shark กูแม่เป็นมงกุฎแล้ว
อ่า
King Daddy Shark มันซะเลย <laughs> ฮ่าฮ่าพี่
อ่ะจริงๆแล้วที่มาคือคนละเรื่องกัน
คนละเรื่องเลยครับพี่จริงๆแล้ว
ครับผม
เนี่ยพี่ลูกค้าชอบพาผมไปเอานวดแต่ผมไม่ไปนะ
แล้วโอเคไหมครับได้ออกมาทรงนี้ถูกใจไหม
ก็ถูกใจครับพี่ถูกใจถูกใจก็ไม่ยอมถอดเลยจริงๆไอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในการดีไซน์ตั้งแต่ตอนแรกนะ
อ่าครับ อ่า ฮะ
ใช่แต่เราแค่รู้สึกว่ามันเอ้ยมันพอมันใส่แล้วมันเท่ดี
เออเออ
เราสร้างขึ้นมาตอนนั้นคือ ผมแค่คิดเล่นๆนะเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่เวลาเราไปเดินงาน hot rod เราเห็นรถสวยๆอ่ะโอ้เราดูแล้วเรา ฟูมากเลยใจเราฟูอ่ะอุ้ยรถเขาสวยเราจะแต่งอย่างนี้ได้ยังไงจนวันหนึ่งอ่ะเราเป็นสำนักอ่ะเราลองส่งภาพรถของเราอ่ะ ไปให้เขาดูเล่นๆอ่ะ ว่าเนี่ยจะเข้างาน hot rod เอาไปโชว์ได้ไหม โห เขาตอบรับโอ้ตอนนั้นดีใจในร้านมากเลยแบบเอ้ยแม่งได้ไป
เออ
แล้วตอนที่ส่งภาพไปอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ภาพนี้นะ
ฮะ
มันเป็นรถอีกอย่างหนึ่งแต่พอตอนไปเราเติมนู่นเติมนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่จริงๆรถคันนี้ตอนแรก
อ่าอ่า
รถคันนี้มีเบาะ3ใบ
อืม
เราจะใช้ในโอกาสที่แตกต่างกันหมดเลยครับเวลาที่เราออกทริปท่องเที่ยวเราก็จะ
ฮะ
เหมือนคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าผมก็จะใส่เบาะดำปลอกแฮนด์ดำให้มันดูเป็น
อืม
touring
อ่า
พี่อยากได้ความสปอร์ตเราก็จะใช้เบาะแดง
อืม
เราอยากออกงานเป็นทางการเราก็ใช้เบาะสีน้ำตาล
อ่า
นี่คือความสนุกของการแต่งรถนะครับเพื่อนๆ
ครับ อ่าเนี่ย custom มันไม่มี มันขยับปรับไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับผมงั้นมาต่อในเรื่องรายละเอียดของคันนี้ต่อบังโคลนหน้า
ใช่ บางคนหน้า
แน่นอนว่าไม่ใช่งานที่มีขายในท้องตลาด
เป็นการ custom สร้างอันนี้จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณซัพพลายเออร์ที่ตอนนั้นนะพี่ซัพพลายเออร์เขา
ครับ
เขาทำให้ผมได้แบบค่อนข้างทะเลาะกันมากเลยซัพพลายเออร์บ่นเลยว่า งานยากๆมึงก็ชอบส่งให้กูทำมึงไม่ส่งงานง่ายๆให้กูทำบ้างนะ
อ่าอ่า
ถ้ามันง่ายเราจะเป็นสำนัก custom ทำไมวะ
อ่า
ฮะพี่
ครับอ่า
ถ้าง่ายพี่ทำเองได้ปะทุกคนทำได้นะมันต้องอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเขาถึงจะเรียกว่า
เออ อ่า ครับ
custom มันคือชิ้นเดียวในโลก
อืม ครับเออเออเออ
ใช่ครับพี่เนี่ย
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันครับ
กว่าจะได้มาไม่หมูอ่ะ
ไม่หมูแต่ว่าตอนนี้เราสร้างเองละ
ครับ อ่า
คือลูกค้าอยากได้แบบไหนอ่ะเราก็จะ
ครับ
create ให้แต่ละคนแตกต่างกันไป
ครับในเมื่อเรามีต้นแบบในแบรนด์เราแล้ว
ใช่ครับพี่
ก็มีให้
ใช่ครับพี่
ครับผมนอกจากตัวบังโคลนแล้วขยับมาที่ถังก็เป็นจุดเด่น
จุดเด่น
คือถังเนี่ยทรงยัง
จริงๆ ผมจะบอกทุกคนว่าเนี่ยคือถังเดิม
ครับ อ่า
ถังเดิมนะแต่ว่าเนื่องด้วยสี
ครับ
เนื่องด้วยเขาเรียกว่า gimmick detail การทำสีหรือต่างๆ
ครับ
ทำให้ทุกคนแทบจะมองไม่ออกเลยว่านี่คือถังเดิม
อืม
ถ้าคนที่ไม่ได้เล่นเล่นลึกๆกับเขาจริงๆเงี้ยพี่
ครับ
สีนี่ผมอยากจะบอกว่า โหคิวก็ยาก
อืม
ช่างทำก็อินดี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมรอได้
อืม ฮะ
ถังใบนี้ นะพี่ทำจริง เห็นเขาบอกว่า1 อาทิตย์
ฮะ อืม
ทำจริง1อาทิตย์ แต่รอ6เดือน
อ่ะ
<laughs> ช่างอินดี้
ครับผม เทคนิคสีอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
เป็นสี matte ครับพี่
ครับ
สีด้านเป็นเอฟเฟก
อืม ครับ
ต์สนิมที่พี่เห็นพี่ปอลองเอามือถู
ฮะ เออ
นี่คืองาน airbrush ครับพี่
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ช่างเก่งนะรังสรรค์งานออกมาได้ค่อนข้างเหมือนมาก
ครับ อ่าฮะ
ใช่ครับพี่
นี่เมื่อคู่ตอนนี้ยังไม่นี่ตอนแรกไม่กล้าจับนึกว่ามันเป็นสนิม
ครับพี่อันนี้เป็นสีสนิม
อ๋อ ครับ
รถคันนี้มีสนิมจริงอยู่จุดเดียวเลย
ครับ
คือไฟหน้า
อ่าที่ขอบไฟหน้า
ใช่ครับพี่เพราะว่าไฟหน้าเป็นชิ้นเล็กที่เรายังสามารถ
ครับผม
control กับเขาได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นจุดพวกนี้ไอ้พวกนี้มันเราใช้งานเหล็กไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกว่าผมเน้น
ฮะ
performance
ครับ
มันจะต้องเป็นอลูมิเนียม
อืม
อลูมิเนียมมันเกิดสนิมเอฟเฟกต์สีน้ำตาลไม่ได้
ครับ
อลูมิเนียมเวลามัน oxidant มันจะเป็นเขียว
อ๋อ
ถูกต้องไหมพี่
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราทำงี้เราก็จะต้องเล่นเล่นเรื่องของสี
ครับผม
ครับพี่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคของช่างสีเขา
เทคนิคของช่างสี
ในการวางตำแหน่งว่าสนิมมันจะต้องเกิดตรงไหนอะไรต่างๆ
ใช่ครับพี่แล้วก็เป็นกรรมวิธีค่อนข้างที่จะยากมากด้วย
อืม ครับ
มีคำถามที่ว่าทำสนิม
อ่า
ยังไง
อ่า
ทำสนิมยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่บอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวรู้
อ่า อ่า
จริงๆไม่ยากไม่ยาก เราก็แค่ เอาชิ้นงานไปตากแดดตากฝนครับพี่ แล้วเราก็มาควบคุมเรื่องของ
ครับ
balance
อ่า ครับ
ควบคุม balance พวกนี้
อืม
อาจจะใช้เทคนิคในการคุม balance เข้าช่วยอันนี้เป็นโนว์ฮาวเป็นโนว์ฮาวของทางช่างว่าเราคุมกันยังไง
ครับ ครับ อ่าแต่ก็คือการเกิดสนิมก็ปล่อยมันตามธรรมชาติอ่ะปล่อยปล่อยไม่ได้ดูแลมันอ่ะแต่ว่าทำให้มันเกิดในตำแหน่งที่สวยงามเนี่ยเป็นเรื่องของเทคนิคเขาแหละ
ครับพี่ ใช่ ใช่พี่ ใช่พี่ ตำแหน่งพวกนี้คือจริง ๆ แล้ว ถ้าอิงตามหลักวิทยาศาสตร์ มันก็จะให้สนิมในแบบวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเกิดเราให้ธรรมชาติเข้าช่วย มันก็จะสวยในแบบธรรมชาติของมัน
อืม
นี่ผมบอกใบ้แค่นี้ครับ
ครับผมถ้าใครสนใจก็หลังไมค์มาถามเราเองนะครับนี่เป็นความลับของช่างเขานะ
ไม่บอกหรอก หนึ่งน้ำเท่านั้นหยอกหยอกหยอก
<laughs> โอเคต่อไปในส่วนของตัวถังชุดสีอะไรต่างๆที่เป็นจุดเด่นแล้วตัวโครงสร้าง mainframe ได้มีการตัดเติมต่ออะไรไหมครับ
คันนี้ตัดท้ายอย่างเดียวครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเน้นการเติมซะมากกว่า
ครับสิ่งที่เติมลงไปไล่เรียงมาตั้งแต่ในส่วนของ position ท่านั่งที่เกิดจากแฮนด์คันนี้เป็นแฮนด์ทรง
สูง
ฮะ
เป็นแฮนด์ปีกนกทรงสูงขึ้นมาเวลาท่านั่งมันจะดูจิโกจิโก
ครับ ครับ ครับ
สมวัยวัยรุ่นก็จะหมอบหน่อยนะพี่เริ่มเข้าสู่วัยทำงานก็จะกลางๆ
อ่า ครับ
นะพี่พอวัยรุ่นมีพุงปุ๊บก็จะต้องแฮนด์สูงละ
มันคุมรถง่ายมันไม่เกี่ยวกับวัย
ใช่พี่แต่คุมรถง่ายแล้ว
ฮะ ครับ
เราก็ยังอิงเรื่องของสรีระศาสตร์อยู่
ครับ
นะพี่การ control รถที่ดีเราต้องผลักแฮนด์โน้มไปข้างหน้านิดนึงเพื่อในช่วยในการกด
อ่า ครับ
แต่ถ้ากดไม่อยู่ก็ต้องเติมกันสะบัดครับพี่
ครับ
<laughs> แอบขาย
คือไม่ได้เลือกแฮนด์ที่สวยอย่างเดียวมันต้องดูในเรื่องของการขับขี่ด้วย
ใช่ครับพี่อย่างที่บอกว่าเราซีเรียสเรื่องนี้ว่ามันต้องสนุก
ฮะ ครับ
ต้องขี่ดี
อืมแล้วแถมยังเสริมตัวกันสะบัดเข้าไปเพิ่มความนิ่งด้วย
ใช่ครับพี่
ครับ
จริงๆแล้วคันนี้ detail หลากหลายจุดมาก
ฮะ
ถ้าแม้กระทั่งขาจับไมค์อย่างเงี้ยครับยังเป็นงานสร้างเพื่อให้มันเชื่อมโยง
อ่ะ อืม
มันจะมีจุดเชื่อมโยงหมดเลยพี่เชื่อมโยงที่หนึ่งคือขาจับไอ้นี้ใช่ไหมเชื่อมโยงที่สองขาจับไฟหน้า
ครับยัง ครับ ฮะ
จุดเชื่อมโยงที่สามคือขาจับไมค์
ครับ
ครับพี่
อืมคือพวกนี้มันต้องออกแบบให้รับกับส่วนที่เราใส่เข้าไป
มัน ใช่ครับพี่
อืม
คือ รถเนี่ยเราคันนี้ต้องบอกว่าใช้เวลาสร้างถึง 8 เดือน
ครับ
เราคิดแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ฮะ อืม
เราอยากให้มันออกมาละมุนให้มันดูดีที่สุด
คือ อ่า ค่อยๆเติมค่อยๆเติมไป
ครับพี่
ในส่วนของช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คล้อยางคันนี้เดิมหรือว่าดัดแปลง
ดัดแปลงหมดเลยครับพี่รถคันนี้ดัดแปลงทั้งคันเลย
ว่าไป ครับอย่างตัวโช้คทำอะไรบ้างครับ
โช้คหน้าตัวนี้เราอัปเกรดเป็น Öhlins
ครับ
อัปเกรดเป็น Öhlins setting ในสูตรของทางร้าน
อ่า ครับ
หน้าหลังนะครับพี่แล้วก็มาที่ระบบหยุดล้อ
ฮะ
ระบบเบรกก็สร้างเป็น
ครับฮะ
Brembo
ครับ
อย่างเงี้ยครับพี่
เป็น Brembo หน้าหลังเลย
ครับครับพี่
ครับ คือเรื่อง performance ของการสะเทือนและเบรก up แล้วเครื่องยนต์ทำอะไรไหมฮะ
ครับพี่ เครื่องยนต์มีการ remap อัปเกรด
ฮะ
performance
ครับ
ให้กับเขาเนี่ยครับพี่
อืมครับ
คันนี้ก็จะ remap แล้วครับพี่
ครับ ทำอะไรบ้างกระบวนการของเครื่องยนต์นอกจากการ remap แล้วมีเปลี่ยน
จริงๆแล้วเครื่องยนต์ของ Royal Enfield ผมอยากจะบอกว่าคนที่คิดที่กำลังจะซื้อและได้ดูคลิปนี้นะครับ ซื้อเถอะ
อืม
Royal Enfield เป็นรถที่ขี่สนุกมาก ผมอยากจะบอกว่า ไม่เหมือนรถ แบรนด์แผ่นดินใหญ่ที่คุณเข้าใจว่า 200 แรงโม้นี่ 600 650 ซีซีของจริงนะครับ
ครับ
วิ่งสนุกได้กำลังให้มาเหลือๆคุณอยากจะซิ่งคุณก็ซิ่ง
อืม
คุณอยากจะชิลคุณก็ชิล เรื่องต่างๆของรายละเอียดของตัวรถเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันมาจากการออกแบบ ทางร้าน
ฮะ
เราก็จะมีส่งซัพพลายเออร์ทำบ้างที่เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพทางด้านนั้นๆ
ครับ
เนี่ยพี่อย่างพวกฝากระเป๋าอย่างเงี้ย
อ่า
เราตีเองอาจจะไม่สวยเท่ากับมืออาชีพที่เขาอลูเขาตี
อืม
เราก็ส่งตีอย่างเงี้ยครับพี่อย่างพวกการสร้าง
ครับ
detail พวกเนี้ยเราสร้างเองหมดเลย
อ่า
พวกนี้พี่มัน detail กระจุกกระจิกพวกเนี้ยเราก็สร้างเองกันเกือบหมด
ครับ
ครับพี่
อย่างในส่วนของถ้อยเสียก็เหมือนกันเราร่างแบบ
เราร่างแบบจริงๆท่อไอเสียเนี้ยผมรถคันนี้
ฮะ
story เยอะมากเนี่ยที่เห็นงานต่างๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยจริงๆ
ครับ
inspire ผมอะดูจากต่างประเทศว่าอุ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้ว อยากจะบอกว่าคันนี้ไม่ได้เป็นการตัดต่อไม่ใช่ป้องอ้อยนะ
ฮะ
นี่คืองานท่อที่ handmade ดัดทราย
ครับ
ไทเทดัดทรายให้มันได้ทรงที่ผมอยากได้
ดัด อ่า ครับ
เสร็จปุ๊บส่งขัดผิว
ฮะ
พี่เชื่อไหมว่าศาสตร์ของการขัดผิวท่อ มันมีนะครับ เราต้องไปจ้างคนคนหนึ่งอ่ะให้เขาขัดผิวท่อให้มันสวยอ่ะ
อ่า ฮะ ครับ
นะครับพี่ที่หนึ่งดัดที่หนึ่ง
ฮะ
ขัดผิวท่ออีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเชื่อม detail พวกเนี้ย
ฮะ
เชื่อมหล่อ
ครับ
ว่าให้มันเป็น
เป็นเหมือนรอยต่อ
ใช่แต่จริงๆท่อใบนี้เป็นท่อดัดมาทั้งเส้น
อ๋อ เส้นเด อ่าครับ
ใช่
เทคนิคเยอะไม่ใช่ว่าเห็นอยู่ดีมาแล้วมันอืม
ใช่ แล้วก็เรื่องของปลายท่อ
ครับ
ขนาดปลายท่อเรายังออกแบบแม้กระทั่งเรื่องของเสียงด้วย
อืม
ใช่ ถ้าทุกคนเห็นท่อทรงนี้และเห็นปลายท่อแบบนี้เนี่ยคือ
ฮะ
original Apollo Garage
อืมครับ
ใช่ครับ ย้อนกลับไปที่สีถังพี่
อ่าอ่าฮะ
ย้อนกลับไปที่สีถัง ผมให้พี่ดูว่าถ้าคนที่ทำสีอ่ะ คนที่ทำสีรถอ่ะ คนที่ดูอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่าความยากของการทำสีอ่ะคือการผสมสีในแต่ละรอบ คุณผสมสียังไงให้มันเหมือนกัน ใช่ไหมพี่ พี่เห็นสีฝากระเป๋าปะ
ฮะ
ตรงนี้นะพี่กับตรงเนี้ย
ครับ อืม
กับตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ยเป็น story ที่ผมทะเลาะกับช่างสีเยอะสุดสุดๆเลย
ทำไม
ทำ3รอบ
ครับ
แล้วต้องเหมือนเดิม
อ่า
ช่างสีบอกโหพี่ท็อปทำยังไงวะเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วผมความกวนของผมอะผมไม่ส่งถังไป
อ้าว
เดี๋ยวถังกูเป็นรอย
อ่า
<laughs> แต่ผมส่งถังให้ช่างสีนะแต่กลัวถังเป็นรอยแล้วเดี๋ยวได้ไม่เหมือนเดิม
ครับ อ่า
ช่างเขาก็ต้องมโนอะไรอย่างเงี้ยพี่ ชงเชงไปมาเร่งอีกจะไป hot rod เร่งเร่งอีกอย่างเงี้ยพี่
ฮะ
ก็เลยเป็น story ที่แบบรู้สึกว่าสีถังรถคันนี้มีมูลค่าทางจิตใจผมค่อนข้างสูงมาก
อืมอืม
ครับพี่เป็น story ที่ผมรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ ไอตัวเนี้ยจะไปอยู่ในตู้โชว์ได้
อืม
ผมจะเอาเขาไปอยู่ในตู้โชว์
อืม
ในตู้นั้น
ครับ
ครับพี่
แล้วเวลานี้ถ้าสมมุติมีเพื่อนๆอยากทำสีสไตล์นี้
ก็สามารถติดต่ออพอลโลได้เลยครับ
อ่า
ครับพี่ดีไซน์เรา
ครับ
จัดการให้ครับพี่
ก็ถือว่าคันนี้เป็นรถแต่งที่คุณท็อปได้ระบายอารมณ์ระเบิดอารมณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่ใส่มันเต็มที่
ก็ อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปอะ
ฮะ
สวยไม่สวยก็เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะสวยสวยสวยไหม
ทุกคนว่าสวยมาก สวย
<laughs> ไม่ต้องแกล้งชมก็ได้ <laughs> หยอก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 
ก็ถือว่าเป็นสไตล์นะครับอีกคันหนึ่งในคอลเลกชันของ Apollo ที่สร้างขึ้นมานะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับอยากจะทำรถหรือว่าสนใจสีสไตล์นี้ก็ติดต่อมาที่คุณท็อปนะครับ
ครับ
Apollo Garage
ครับพี่
ครับวันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ